เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเลือด ปาดแมลงวันมาแต่ใสคือหลายแท้ ดอกหนึ่งได้แล้วดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่ง แนมมาเห็นพี่น้องเนี่ย จากมองนี้ มามองนี้ดอกหนึ่ง อุ้ยสีมันเบิ่งยากเนี่ยสีเดียวกับใบใหม่เลยพี่น้องเบิ่ง อุ้ยดอกนี้งามเห็ดตะปุอยู่ เก็บแต่เก็บ โอ้ยแมลงวันเนี่ย แมลงวันยังคือหลายแท้ ป่าเห็ดเงียบเงียบพี่น้อง มาผู้เดียวประจำ ได้2ดอกพี่น้องป่านี่ ไปป่าไม้ต่อ พี่น้องจะแนมเห็นบ่ ค่อยเจออีกแล้วดอกหนึ่ง ดอกนี้งามอยู่ด้วยนี่ ว้าย สวย เก็บเก็บเก็บ เอ้ย เห็ดจุหมุอยู่พี่น้องเห็นบ่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง บรรยากาศในป่าพี่น้อง ค่อยเจออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ยายแก้วเจออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเลือดจ้า นี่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  นี่นี่นี่ โอ้สีแม่ สีงามคักพี่น้องเอ้ย จักรยานหน่อยก็จอดอยู่พูนนะ บริตัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สรุปได้4ดอกพี่น้องเอ้ย ป่านี่ล่ะ เห็ดบ่ทันออกจ้ะ สรุปยายแก้วได้4ดอกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ได้อยู่แกงถ้วยหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ พ่อใหญ่แล้วว่าเราเจอเห็ดพี่น้อง แว่ ปื๊ดก็ตาดีแท้พ่อใหญ่ ป๊าดพ่อใหญ่เจอเห็ดดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดผึ่งเลือดพี่น้องพ่อใหญ่แล้วเจอ <laughs> สมอ เอ้ย มาเบิ่งแข่งฟุตบอลก็เลยแวะป่าพี่น้องเอ้ย เจอเห็ดอีหลีดอกหนึ่ง
สวัสดีครับ
บรรยากาศในป่าพี่น้อง ป่าเงียบเงียบ ข้อยเห็นแล้วพี่น้อง3ดอก 3ดอก 3ดอก หนึ่ง สอง สาม อุ้ยดอกบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยว พ่อใหญ่แล้วเก็บ เอา หนึ่งดอก อุ้ย <laughs> สองดอก อุ้ย บ่ได้ตั้งใจมาหาแต่ก็เตรียมถุงมานำ <laughs> ดอกที่สาม ปิดรูด้วย โอ้ ได้3ดอก <laughs> เก็บใส่ถุงนั่นแม่ล่ะ
สามดอก สามดอก
พ่อใหญ่ เทค
You have no knife?
No.
Ding dong.
เก็บเก็บ
<laughs>
Very good.
We send Frankie.
อือฮะ เห็ดน้ำหมากมั้งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม แต่ว่ายายแก้วบ่เอาจ้า ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหน่อยแต่ว่ายายแก้วก็เอาเด้อจ้า เห็ดน้ำหมาก อุ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งขา แต่ว่ายายแก้วบ่เอาจ้า มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง สีสันสวยงาม เกิดอยู่ข้างทางนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นเกิดอยู่ข้างทางเด้อจ้ะเด้อ เห็ดอันนี้เพิ่นมักชื้น มักความชื้น เจอผู้หญิงมาย่างป่าพี่น้อง หมาหาโตแหม อู้ เป็นตาย้าน จังไดจังพาหมามายางหลายโตโพดมาผู้เดียวนำ เกิดมันไล่กัดข่อยเสียจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตหมาแหม เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้วดอกหนึ่ง นี่ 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 อยู่นำข้างทางนี่นะพี่น้องเห็นบ่ <laughs> ดอกหนึ่งงามคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยกันเด้อ อุ้ย งามคักพี่น้อง งามคัก อู้ แมลงวันแหม บ่ได้ตัดขาเลยพี่น้อง บ่ได้เอามีดมานำ ย้านหมาไล่แม่พี่น้อง พ่อใหญ่ลาวบ่เข้ามาข้างในนำข่อย จักลาวไปทางใดบุนี่ พ่อใหญ่หาไปตาสั่งใช่ปะ ให้ข่อยย่างเข้ามาผู้เดียวแม่ ลาวบ่เข้ามานำแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันหมาไล่ข่อยก็สิโดนหมากัดอยู่ผู้เดียวละมั้งนี่เนาะ เจอเห็ดหยังนี่พี่น้อง หุย เห็ดหยังวะ เห็ดผึ้งหวาน แม่นบ่ เดี๋ยว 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 เห็ดอีก เออ อุ้ย เห็ดหยังวะ เอิ้นพ่อใหญ่มาเบิ่งกันนะ
No, on to prý strašně těžko nesl to, že žádnou holku nemohl sehnat.
โอ้ย บ่แม่น เห็ดกินบ่ได้ กินบ่ได้เด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้เห็ดเบื่อ บ่แม่นผึ้งเลือดเด้อพี่น้อง ถ้าหลังสีแนวนี้กินบ่ได้พี่น้อง ต้องหลังสีแดง เอ้ย ใต้ท้องเพิ่นสีแดงยังสิกินได้ อันนี้กินบ่ได้จ้า เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ เป็นบ้า คุยแต่โทรศัพท์ หูตึงเบิดละพี่น้องเอ้ย คุยแต่โทรศัพท์หลาย สรุปผลงานพี่น้อง ได้7ดอกจ้า มากับพ่อใหญ่มื้อนี้มาแวะเบิ่งป่าได้7ดอกเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่นะจ๊ะ